ฐานสิงห์นั้น ช่องว่างระหว่างฐานบนสุดกับฐานสิงห์นั้น จะเป็นช่องว่างที่ ระนาบเดียวกัน กับพื้นองค์พระคือไม่ได้สูงแล้วก็ลาดลง จะเป็นระนาบเดียวกันนะครับเวลามอง เห็นไหมฮะอาจารย์พยายามจะ นี่เห็นไหมฮะว่าอันนี้มันจะสูงแล้วก็ไล่ลง อันนี้จะเป็นระนาบเดียวกัน และฐานสิงห์นะครับ ต้องบอกเลยครับสันของฐานสิงห์จะต้องคม นะครับนี่ฮะคมครับจะไม่ป้านครับคมชัด ส่วนฐานเนี่ยจะชัดไม่ชัดว่าอย่างนี้แต่ว่าด้านบนเนี่ยตรงสันตรงเนี้ยจะต้องคมชัดมาก ต้องคมกริบเลยแหละนะครับบางอันเนี่ยแบบ คม สุดๆเลย และนะครับ มาดูต่อ เสร็จแล้วดูระยะห่างระหว่างหัวเข่ากับเส้นซุ้มเรือนแก้ว นะครับอันนี้เอาหัวไม้ขีดวาง จะห่างกันประมาณนี้แต่พอเอาหัวไม้ขีดวางไว้ตรงนี้เป็นไงครับ ปรากฏว่าฝั่งนี้แคบ ฝั่งนี้จะกว้างกว่า นะครับวางได้เกือบ2หัวไม้ขีดเลย นะครับอันนี้แคบกว่าอย่างชัดเจนเห็นไหมครับ แคบกว่าอันนี้ชิดกว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับระยะห่างเนี่ยถ้าเรามองนะครับ มันก็จะเหมือนว่าเส้นเนี่ยเกือบเป็นเส้นตรงแต่ว่ามันไม่ตรงนะครับถ้าลากมาถ้าตรงเนี่ยมันจะกลายเป็น พิมพ์ JD นะแต่อันเนี้ยไม่ใช่พิมพ์ JD อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธาน และนะครับเรามาดูต่อในส่วนของฐานสิงห์ นะครับในส่วนของฐานสิงห์เนี่ยอันนี้เขาจะงอนขึ้นแหลม สันน่ะมีความคม นะครับเห็นไหมครับฐานสิงห์สวยงาม และ ฐานหมอนอันล่างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นมุมป้านเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางสี่เหลี่ยมคางหมูส่วนนี้ก็จะจิกเข้ามุมและการแกะเส้นซุ้มก็จะต้องอะไรครับแกะหลบมุมของฐานด้วย และที่เห็นได้ชัดอันนี้มองตาเปล่าได้เลยคือฐานหมอนนะครับจะต้องมีแอ่งตรงกลางเห็นไหม อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับการเรียนพิมพ์ทรงของสมเด็จวัดระฆังอย่างมาก และถ้า นะครับเราโฟกัสลึกๆเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าตรงเนี้ย แม้ไม่ได้มีติ่งเชื่อมแต่เนื้อบริเวณตรงนี้จะนูนสูงแล้วก็ค่อยๆลาดลงไป นะครับนูนสูงแล้วก็ค่อยๆลาดลงไปเวลาเรามองสมเด็จวัดระฆังเราต้องมองมุมนี้บ้างนะครับ อย่าไปมองมุมสูงอย่างเดียวนะครับลองมอง ตะแคงข้างซ้ายขวาบ้างหลายคนเนี่ยดูแต่ พระด้านหน้า ไม่เคยจับของจริง นะครับ แล้วก็ ไม่เคยที่จะมามองพระด้านซ้ายด้านขวาเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่มีสมเด็จวัดระฆังของแท้ก็เลยไม่เห็นอาจารย์ก็โชคดีหน่อย นะครับได้จับวัดระฆังของแท้ก็หลายองค์แล้ว นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 28 แล้วนะทีนี้มาดูในส่วนของตรงอื่นกันต่อ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังอันนี้นะครับเป็นหลังกระดาน เป็นหลังกระดานเห็นไหมครับว่าจะเป็นเสี้ยนไม้เลยเป็นหลังกระดาน เป็นรอยเสี้ยนไม้แล้วก็เป็นกระดานที่มีรอยแยกใหญ่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม นะครับคำว่ากระดานนั้นจะมีทั้งแบบแนวนอนแล้วก็มีทั้งแบบแนวตั้ง นะมีทั้งแนวนอนแล้วก็มีทั้งแบบแนวตั้งอันนี้อาจารย์วางแบบ ให้เห็นเลยนี่นะครับ มองมุมไหนก็เห็นเลยว่าเป็นหลังกระดานชัดเจน นะ ต่อมานะครับเราก็ต้องมาดูความสุกสว่างของทองคำนิดหนึ่งทองคำอันเนี้ย นะครับจะเป็นทองโบราณเราเรียกว่าทองเนื้อเก้าเป็นทองที่เหมือนเขาเรียกว่าคล้ายๆเหล็กไหลนะครับก็คือเป็นของทนสิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลหรือให้คุณในตัวหรือง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องปลุกเสกก็สามารถให้คุณได้ นะอันนี้ก็เป็นทองเนื้อเก้าแล้วก็การดูลักนะครับเนื่องจากตอนนี้ ต้นลักที่น้ำนะเขาเรียกอะไรอะลักดำอย่างเงี้ยต้นลักในประเทศไทยเนี่ย มันไม่มีแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของโบราณเพราะว่า คนเราคนไทยเนี่ยตัดไม้ไปเยอะนะครับแรดกระสู้กูปีอะไรก็หมดไปละประเทศไทยเพราะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลักโบราณก็จะเป็นลักที่แดงจนดำ แต่ถ้าลักจีนเนี่ยมันจะเป็นแดงเข้มคล้ายๆสีเลือดหมู นะก็จะปิดทองทั่วทั้งองค์นะทีนี้เวลาเราดูเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าทองคำที่ปิดเนี่ยมันจะมีความบาง นะครับเป็นเนื้อเดียวกันคือจับแล้วรู้เลยว่าเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยรูด จริงๆเอาเล็บจิกก็ได้นะแต่อาจารย์ไม่อยากจิก นะครับเดี๋ยวคนอื่นจะไม่กล้าให้อาจารย์มารีวิวพระสมเด็จอีกเนี่ยครับเห็นไหมครับเอามือลูบ ถ้าไปเจอแล้วมันมีความหนาเหมือนสีน้ำมันท่านอาจจะเจอพระพ่นสเปรย์สีทองมาก็ได้นะเพราะฉะนั้นทองเนี่ยมันจะต้องมีความสุข มีความสว่างแล้วก็เป็นทองโบราณซึ่งจะออกสีส้มหน่อยๆ จะไม่ใช่ทองคำที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นทองสว่างเป็นแบบเหมือนทองสวิตสมัยนี้นะครับอันนี้เป็นทองโบราณที่ไปล่อนมานะเป็นทองเนื้อเก้าก็จะมีความเป็นทนสิทธิ์ในตัวแล้วก็ชุบลักเสร็จแล้วก็ ปิดทองทั่วทั้งองค์สังเกตว่าถ้าเป็นกรุพระปาง เราอาจจะเห็นว่าเอ้ยทองคำเนี่ยอาจจะสีไม่เสมอกันบางจุดไม่นี่กันจุดแต่จะไม่เห็น รูปทองเปลวที่เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอยู่ในองค์พระเลยนะครับเพราะนั้น ทองก็จะติดทั่ว ทั้งองค์แบบไม่เห็นรอยสี่เหลี่ยมของทองเปลวที่ปิด อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาใช้เทคนิคอะไรนะครับแล้วก็ระหว่างตัว ลักไทยเนี่ยที่สีดำเนี่ยนะครับกับตัวทองคำเนี่ยจะมีความห่างกันแบบนิดเดียวถ้าท่านไปเจอแล้วแบบเจอทองที่ล่อนมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ แล้วก็การันตีได้อย่างนะครับว่าไอการชุบทองตรงเนี้ย ถ้าสมมุตินะครับเกิดอันเนี้ยหักขึ้นมาสมมุติ ด้านในก็จะเป็นสีขาวของเนื้อวัดระฆังแล้วก็ด้านในก็จะมีพวกซุ้มกอพวกนางพญา เหมือนกับสมเด็จวัดระฆังทั่วไปบางท่าน ก็เลยเอาอะไรครับเอาพระ รุ่นเนี้ย นะครับพระสมเด็จกู่พระปรางเนี่ย ไปล้าง นะครับไปล้างแล้วก็เอามาย้อมแมวว่าเป็นพระที่ไม่ได้ลงกรุเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านนะครับดูพระล้างแล้วก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับเช็คนิดนึงว่าเป็นพระกู่พระปางหรือเปล่าถ้าเป็นพระกู่พระปางก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเป็นพระที่ไม่ได้ลงกู่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับทีนี้ อาจารย์ก็จะมาซูมเนื้อให้ดูเห็นไหมครับดำๆตรงนี้นี่ก็จะเป็น ลักไทย นี่เห็นไหมเป็นร่องไม้มาเลย ร่องไม้มานะครับ สวยงามครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับการตัดขอบนี่เห็นไหมครับ มีรอยปรินี่มีรอยปริตรงนี้เห็นไหมครับมีรอยปริ มีรอยปริ นะ นี่ถ้าดูลึกๆตรงนี้นี่ก็จะ เห็นว่าด้านในเนี่ย เดี๋ยวจะมีนะครับ จุดที่เป็นสีขาวของเนื้อวัดระฆังอยู่ นะครับจะมีจุดที่เป็นสีขาวของเนื้อวัดระฆังอยู่ นะเนี่ยอาจารย์เอามือบังแสงไว้นิดนึงเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็อันนี้ก็ถ้าไม่ลึกมากก็จะเป็นสีดำนะครับจริงๆมันคือต้องเป็นแดงครับ นี่อาจารย์ซูมให้ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเอ้ย สมเด็จวัดระฆังกรุพระปางเนี่ยมันเป็นยังไง นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจับดูแล้วเนี่ยเนื้อทองคำมีความหนา นะให้ตีเก๊ไปเลยนะครับว่าอาจจะเอาสีมาพ่นก็ได้ แล้วก็ด้วยความเก่ามันผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการปริ นะครับมีการปริแต่พิมพ์ทรงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะมีการปริไอ้จุดที่ปริเนี่ยก็จะไม่มีทองอยู่ข้างในนะ เพราะว่าอะไรครับตอนทำมันไม่ปริ แต่พออะไรผ่านเวลาไปนานๆมันก็จะมีการหดตัวมันก็จะมีการปริ มีการอะไรครับ ยุบย่นย่อนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันเนี้ย มันไม่มีมวลสารให้เห็นแต่ว่าทีนี้อาจารย์จะ ซูมตรงนี้ให้ดูหน่อยนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ปิดไม่ทั่วก็จะมี เนื้อขาวๆให้ได้เห็นแบบเล็กน้อย อันนี้ก็ มีความงามนะครับแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบสีทอง เป็นคนชอบสีทองเพราะนั้นเนี่ยพระกู่พระปางเนี่ยอาจารย์ก็ จะชอบเป็นพิเศษเพราะมันสวยสีทองสวย นะแต่ว่าไอ้สีทองแบบนี้มันไม่เห็นอะไรเลยครับมันก็มีแต่สีทองอย่างเดียวมันไม่เห็นอย่างอื่นเลยเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าใครดูลักไม่เป็นก็จะดูไม่ได้เลยว่าอันนี้ เป็น สมเด็จวัดระฆังกู่พระปางหรือเปล่า อันนี้พอเห็นมิติเห็นไหมครับมันจะมีการแตกมีการยุบมีการย่นมีการย่อมีการหดตัวแล้วก็หลังเนี่ยเป็นรูปไม้กระดานเสร็จแล้วอันไหนที่แตกนะครับก็จะเห็นสีดำของลักนะอันนี้เป็นลักไทยลักไทย เขาว่าตอนนี้ต้นลักที่แบบเป็นน้ำยายางที่ไปเคลือบพระแบบนี้ที่ว่าชุบลักชุบลักเนี่ยนะครับ ลงลักปิดทองอะไรเงี้ยตอนนี้ที่พม่ายังมีอยู่นะแต่ประเทศไทยหมดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะปลอมให้เหมือนเนี่ยก็ต้องไปหาลัก นะก็คือตัว ที่จะเคลือบหรือรักษาเนื้อพระมาแล้วก็ต้องปิดทองโบราณด้วยพิมพ์ทรงต้องได้ นะครับเห็นไหมอันนี้ก็เอามานำเสนอเป็นวิทยาทานให้กับท่านหลายๆคนนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าไม่ได้มองว่ามันเป็นสมเด็จวัดระฆังอันนี้ก็เป็นมรดกของลูกหลานคนไทยนะ เป็นมรดกของลูกหลานคนไทยอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมพิมพ์ทรงมิตินี่หัวเข่าเนี่ยจะซ้อน2ชั้นอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็มีความหนาแล้วก็มีความม้วนนะมีการม้วนเพราะว่ามันมีการหดตัว เนี่ยเห็นไหมฮะ สวยจริงๆนะครับชอบจริงๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังกู่พระปางเนี่ยอาจารย์เนี่ย รักมากชอบมากนะครับทีนี้มาดู เห็นไหมฮะ พระพัก มองด้านข้างให้แสงไฟมันเข้ามีความสุข สว่างสกาวเพราะเป็นทองโบราณครับ เป็นทองโบราณอันไหนที่นะมีการหดตัวเยอะ ก็จะไม่มีทองคำไปปิด เพราะมันปิดแต่ตอนปิดมันปิดมันทองทั้งหมดอ่ะ พออะไรครับพอมีการหดตัวมีการปริแยกออกเนี่ย เนื้อด้านในที่เป็นลักสีดำมันก็เผยออกมาเห็นไหม นี่ก็ ฐานด้านนี้ก็จิกมุมเข้าไป สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเดี๋ยววันหลัง นะครับถ้าเจอ นะผู้ใหญ่ใจดีท่านอื่นที่เขามี สมเด็จวัดระฆังกรุพระปางที่เป็นพิมพ์อื่นก็จะมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับหลายท่านที่เห็นว่าเป็นการให้ความรู้ก็ขอขอบคุณ แต่หลายท่านบอกเอ้ย อันเนี้ยมันเป็นของปลอมนะครับช่วยเอาของปลอมแบบนี้มาให้ดูหน่อย นะครับทำคลิปให้ดูหน่อยแท็กผมก็ได้แฮชแท็กผมเลย นะครับส่งไดเรกมาเลยนะครับ LINE ผมเฟซผม YouTube ผมมันหาไม่ยากอยู่แล้วนะครับส่งมาเลย อย่ามาบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไม่จริงเป็นของปลอมแล้วก็ บอกว่าตัวเองที่มีเนี่ยแท้แล้วก็ไม่เห็นเอามาให้ดูเนี่ยผมว่าถือว่าเป็น ไม่ได้เป็นลูกผู้ชายเท่าไหร่อะไรเนี้ยนะเป็นลักษณะของ นะครับอย่างอื่นที่เขาทำกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ท่านบอกว่าอันเนี้ยมันปลอมมันเก๊เนี่ยช่วยเอาเก๊แบบนี้มาให้ดูหน่อย นะ ถ้ามันเก๊แล้วเนียนขนาดนี้ผมซื้อต่อก็ได้นะครับแต่ต้องขายราคาเก๊นะมาขายราคาเท่ากู่พระปางไม่ได้นะครับอันนี้ก็ อยากบอกกล่าวขำๆให้ฟังนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่นะครับคอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมซึ่งผมก็มองว่าการให้ความรู้การเอาพระแท้มาให้ดูเนี่ย มันย่อมดีกว่าท่านไปดูพระ ปลอม นะครับไปดู พระที่มัน ไม่แท้มันทำให้ตาท่านเสีย พอตาท่านเสียท่านเกิดอาการติดตาพอไปเจอเนี่ยของปลอมท่านก็จะบอกว่าเป็นของแท้เพราะท่านเห็นของปลอมทุกวัน นะครับ รายการนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าใครบอกว่า มันไม่ใช่มันไม่มีก็ช่วยเอาข้อมูลมาด้วยนะครับไม่ใช่ เหมือนบอกว่ามาบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนถมน้ำลายใส่หน้ากันเนาะ นะครับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ